เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mir me keb เช่นเคยนะครับผมเอาล่ะวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มระดับเลเวลของไดโนเสาร์ป่ากันนะครับผมมีเพื่อนๆบางคนก็ขอให้สอนหน่อยช่วยทำให้หน่อยประมาณเนี้ยนะเอาล่ะวันนี้ผมก็จะมาทำให้นะครับผมทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ผมมาแล้วเอาล่ะก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมุ่งหน้าสู่ 1,000 sub นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเอาล่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมาที่ Steam ก่อนนะครับไปที่ Setting เปิดหาไฟภายในเครื่องนะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลเวลของไดโนเสาร์ป่านะครับผมแล้วก็ รวมถึงไดโนเสาร์ในถ้ำด้วยคือมันเพิ่มเลเวลของไดโนเสาร์ทั้งหมดนั่นแหละเอาล่ะให้เรากดเข้ามาที่ Shooter Game นะครับผมมาที่ Save แล้วก็ Config นั่นเองนะครับ Windows No Editor ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยจำขั้นตอนและวิธีการให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนมันพลาด จุดเล็กน้อยมันก็ไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้อะ จุดตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังอย่างมากเลยและผมก็จะพยายามสอนให้ได้เข้าใจให้ที่สุดแล้วกันนะครับผมพยายามที่จะทำวิธีทำให้ถูกต้องนั่นเอง มาที่เกม User Setting นะครับผม มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับผมให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างเลย จะมาอยู่ตรงนี้ Server Setting นะครับผม อันนี้ผมจะมีอยู่แล้วนะครับผม คือบางคนก็อาจจะไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ตัวนี้เอาไว้นะครับผมตัวประโยคนี้ อาจจะไว้ที่ชื่อคลิปเลยหรือจะไว้ที่คอมเมนต์เอาเป็นว่าจะไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆก๊อปผมมาแล้วหรือเพื่อนๆมีอยู่แล้วเนี่ยก็มาปรับตรงนี้ได้เลยนะ ในตัวเกมเนี่ยมันจะสามารถปรับได้แค่1มันไม่สามารถปรับได้เกิน5 6 7 8 9 10ถึง100กว่าถึงล้านกว่าได้นะครับผมให้มาปรับตรงนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมได้ปรับอยู่ที่ประมาณ7นะครับผมประมาณ7ก็จะอยู่ที่ประมาณเลเวล70 80 90เงี้ย100ไม่เกินนี้นะครับส่วนถ้าใครอยากจะปรับให้เยอะก็แล้วแต่นะครับผมอย่างเช่นปรับไป20เงี้ยเลเวลมันอาจจะถึงพวกระดับพันขึ้นไปหรืออาจจะ 200-300 ประมาณนี้นะครับผมมันแล้วแต่ตัวไฟล์เกมของแต่ละคนเลยนะผมอันนี้ผมไม่สามารถหาค่าที่มันแบบลงตัวได้นั่นเอง ก็มันก็จะอยู่เฉลี่ยประมาณนี้แหละ แต่ที่ผมแนะนำก็คือประมาณ7ถึง8นั่นเองนะครับผม กำลังจะแบบเลเวลกำลังเยอะเลยกำลังพอดีเลยไม่เวอร์เกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับสัก30นะครับแล้วเราก็จะเข้าไปสู่ในเกมกันนะ ดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นใน map The Island กันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร เลเวลจะเยอะขนาดไหนไปดูกันเลย เอาล่ะเพื่อนเกิดโซนไหนกันดี ไดโนเสาร์เยอะๆเหรอ โซนนี้โซนนี้ไป ไปดูกันดิครับผมว่าใส่ไปประมาณ30เนี่ย เลเวลไดโนเสาร์มันจะเท่าไหร่กัน เอาแหละ ตรงนี้ก็ใกล้ป่าชายเลย นี่อะไร ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมนะ มันก็พ้นบินได้อะ บ้าแล้วนี่มันเพี้ยนไปแล้ว ไดโนเสาร์สักตัว มียืมไหมดี เลเวลผมตันตั้งเหลือ400กว่านะนี่อัพวิ่งไปเลย เฮ้ยน้ำหนัก9999เลยเหรอ บั๊กเลยเนี่ยสีแดงมีปัญหาแล้วน้ำหนัก9999หรือว่าผมต้องไปแก้เลยโดนอะไรเนี่ยโดนเล่นของใส่แน่เลยใครหมั่นไส้ผมมะเนี่ยว้าว เจอนี่ไง แก๊งไดโนเสาร์ ไทรเซราทอปเลย ดูสิ ขอดูเวลหน่อยครับ โอ้ยเลย120 60เลย นี่ประมาณนี้แหละ ต่ำๆอันนี้คือต่ำสำหรับ20นะครับ ก็ประมาณ60นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะมีต่ำกว่านี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันหาค่าเฉลี่ยไม่ได้จริงโอ้ยนี่390เลย มันหาค่าเฉลี่ยไม่ค่อยได้นะ มันแล้วแต่อันนี้60 Brainstorm ดูได้ไหมครับโอ้ย800โอ้ย นี่30เองเนี่ย800เหรอโดโด480ครับ เจ้า330โอ้ย330โอเค แล้วผมถือว่าเป็นผลสำเร็จแล้วกันนะครับผมแต่อย่าไปสนใจไอ้น้ำหนักที่มันบั๊กของผมเลยแล้วกันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับผมไอ้นี่แม่กระพุ้นก็อร่อยแล้วผมว่ามันเป็นปัญหาที่ mod แน่เลยแต่ไม่รู้ว่า mod ตัวไหนด้วยที่ผมใช้ไปแล้วมันมีปัญหานะ เอาแหละถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมในการทำครั้งนี้นะครับผม ดูขั้นตอนดีๆนะครับผมอย่าพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียวนะครับผมหรืออย่าไปใส่ผ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวคอมปี้ เจ้าคอมปี้นี้เวลทู300ตีอยู่ขี้แตกแน่นอนไปแล้ว เอาละนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกด sub ด้วยสู่ 1,000 subscribe นะครับผมจะได้เปิดทำรายได้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรอยากให้ผมทำคลิปช่วยสอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเล่น ARK นะครับผมขอให้มีความสุขในการเล่นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอลองเปรี้ยวหน่อย ตีหน่อยดิ ขี้แตก บ๊ายบาย